หนูน้อยน่ารักมากเลยกำลังจะจับทิ้งกำลังจะจับไปนี้นะคะ นึกว่าใบไม้ ดู ไม่ใช่ใบไม้นะคะ เป็นแมลง น่ารักมากเลย แม่ช้างน้อยเปิดธรรมจักรแปลไทย หนูมาฟังสวดธรรมจักรกับแม่ใช่ไหมลูก มาช่วยแม่ช้างน้อยขายกาแฟ โอ้โห หนูน่ารักจังเลยลูก แม่ขอถ่ายคลิปหนูไปให้ เอฟ ซี TikTok แม่ดูหน่อยนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวนะ แม่ขอกลับกล้องก่อน พอดี <laughs> แม่ช้างน้อย อยู่อยู่บนเก้าอี้อะค่ะ ปิดพอดี เก้าอี้ นี่ที่ร้านดูดิ หนูน่ารักมากเลย อ๋อ ดูสิลูก แม่จะถ่ายหนูมุมไหนนะ ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดๆหมุนแล้วหมุนอีกลูก หนูเป็นใบไม้ แมลงใบไม้ที่สวยมากเลยลูก โอ้ ไม่ต้องกลัวนะ แม่ไม่ทำอันตราย อืมขอบคุณนะลูก หนูน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวแม่ตัดคลิปก่อนแล้วถ่ายใหม่ นี่ค่ะ เขาน่ารักมากเลย เขาเหมือนใบไม้อะ แต่เขาเป็นแมลงเขาเดินได้ เขามีขาเพื่อนขานี่ นี่เขามีขา หนูมีขาสี่ขานะลูกเนาะ อุ้ย หนูเก่งจังอะ แม่ ใคร นี่ค่ะแม่ไม่เคยเห็นเลยขอบคุณนะมาเป็นของขวัญให้แม่ช้างน้อย แต่ว่าเดี๋ยวแม่ช้างน้อยจะให้หนูไปปล่อยอยู่ในสวนนะลูกนะ โอเคนะคะ เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเขาเดินเดี๋ยวแม่ช้างน้อยจะถ่ายอีกนะ ให้เขาขึ้นต้นไม้แล้วค่ะแมลงใบไม้น่ารักมากเลย หนุ่มน้อยหรือสาวน้อยเนี่ยลูกเดินเดินโชว์เพื่อนๆหน่อยลูก อยู่บนนี้อยู่ในสวนนะ เนี่ยค่ะ เขามีใบเขาคือใบไม้หนึ่งใบที่มีชีวิตนะคะ ดูดิ กลมกลืนมากเลย Come on. มาอยู่ในสวนนะลูกนะ มีแต่ธรรมชาติ โอเค หนูเดินหน่อยดิโอเค ไม่ไม่กวนหนู แค่นี้นะ ไหน บายบายกันกันบายบายกันก่อน บ๊ายบาย